สวัสดีครับ
เหมือนน้องนิว
ก็ ครับ
บอกว่าว่าที่ผ่านมาบ่ได้
เขา
บ่ได้ทำคลิปแต่ว่าไลฟ์สดเมื่อว่านได้เมื่อเช้าเลขออกเลยหวยออกเลย
ใช่ใช่ครับไลฟ์ไลฟ์สดวันที่ไลฟ์สดพระธุดงค์ตอนเช้านะครับผม
เป็นความฝันบ่น้องนิว
ครับเป็นความฝัน ความฝันที่ฝันว่า ขี่รถหนีตำรวจกับพ่อครับผม ก็บอกบอกพี่สาวอยู่นะครับพี่สาวก็ซื้อถูกหลายบาทอยู่แต่ผมก็ถูกนิดหน่อยเพราะมันอั้นเนาะเลขที่บ้านมันอั้นครับผม
ตัวไหน
ห้าเก้าครับผม
ห้าเก้า
ครับ ก็บอกพี่สาวให้ซื้อห้าเก้ากับหกศูนย์อายุของพ่อครับ ฝันว่าขี่หนีตำรวจกับพ่อที่นี่พ่อถูกตำรวจจับครับ พ่อถูกตำรวจจับแต่ตัวผมไม่โดนผมไปซุ่มอยู่ตรงกอหญ้านะครับผมเห็นพ่อโดนกำลังโดนตำรวจจับ ก็เลยบอกให้ซื้อห้าเก้ากับหกศูนย์ครับผม ตอนแรกผมว่าจะจะไม่ได้ออกคลิปแต่ว่าเบิกทรัพย์เขาถามก็เลยออกครับ
ก็ไปไลฟ์สด
ครับก็ออก วันเลขออกพอดีครับ
แต่ว่าทางช่องต่างๆไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า
ครับ
ได้อยู่เกตูเอาอยู่
โอ้ไว้น้อยใหญ่นี่
เกตูได้อยู่
อืมอันนี้หลัก
อ่าเอา
อ่ะ
หลักฐานเก่า
ไว้
สถิติ
อันนี้เลยที่โชว์ออกไลฟ์สดเนาะ
เนี่ยที่จะออกไลฟ์สดครับผมมันมันออกตัวกลับอันนี้ครับ
นี่ค่ะ
ห้าเก้าเก้าห้าถ้ากลับก็ถูกแหละเนาะ
ครับ ครับ
สติเก่าบางหัน
อันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมา
เป็นตลอดสวัสดีค่ะ
อ่างวดที่ผ่านมาเนอะ ห้าเก้าเก้าห้า
แล้วก็มีอายุของผมครับยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ด ก็ให้ไปห้าเก้าอายุพ่อกับอายุของตัวเองครับผมแค่นั้น
สำหรับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมน้องเนี่ยฝันต้องงวดแล้วบ่น้องเนี่ย
ฝันฝันแล้วครับ
เดี๋ยวรอให้เห็น
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ตัวเลขทุก
ฝันเมื่อคืนครับผม
ช่องก่อนเนาะ
อันนี้อันนี้หลักฐานเก่าครับ
ยังได้กระมองว่าย่าละ
อืม
ฐานเก่า
โอเคเดี๋ยวรอฟังความฝันเห็นทุกช่องแล้วเนาะสำหรับตัวเลข
ครับ เมื่อคืนนี้ก่อนก่อนที่จะกลับกลับห้องไปนอนครับผมก็ อธิษฐานขอปูเนี่ยครับบอกว่าให้ปูไปเข้าฝันครับผมจะได้มีแนวทางมาบอก เอฟ ซี เนาะ ครับปรากฏว่าฝันฝันจริงๆครับผม
มาจุดธูปบอกปู่
ฝันอีหลีเลยบ่
ฝันอีหลี
บอกย่าอยู่นี่
เออฝันอีหลี
ครับ
น้องนิวนี่ฝันแม่นเนี่ยน้องนิว
ครับผมในความฝันนี่ ไปอยู่ คล้ายๆกับเขานะครับผมแล้วก็ มีมีพญานาค มีพญานาคสู่กันครับผมในความฝันเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับผม
อืม
องค์องค์หนึ่งเป็นสีแดงองค์หนึ่งเป็นสีเขียวพญานาคเหมือนในละครเลยเหมือนในทีวีอะครับผม
อืม
พญานาค
เพิ่นสู้กันอยู่เทิงฟ้าอยู่ใต้ดิน
อยู่ในคล้ายๆคลองครับแต่คลอง
คลองน้ำ
ครับในคลองน้ำแต่ว่าคลองน้ำมันเป็นหินข้างคลองนะครับผมมันเป็นหิน
เป็นพระลานหิน
ครับเป็นหินแล้วในความฝันก็มีคนพูดว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงมากัน
โอ้แม่น้ำโขง
ในความฝันครับผม เสียงมันแว่วเข้ามาในหูครับว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงความฝันก็ฝันสั้นๆนะครับผมก็เลย
นี่ ต้องเกาะติดไว้
ครับตีเป็นเก้าสองครับผมตีเป็นเก้าสองครับแต่ว่าฝันเห็นพญานาคพญานาคเจ็ดเสียนนะครับผมจะต้องตีเป็นไงพญานาค
เก้าสอง เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสองบ่
ผมตีเป็นเก้าสอง
เจ็ดเสียนเด้
ครับเจ็ดเสียนหรือพญานาคพญานาคองค์สีแดงกับองค์สีเขียวครับผมในความฝันนะ
แต่ว่าฝันจั่งซี้แต่เก่ามีโชคเดะ
เห็นไหมครับ
แม่นหลายพร้อมมีโชคถูกเลขหลายพร้อม
อืม ครับ
ฝันเห็นพญานาค
ในความฝันเพิ่นเพิ่นทะเลาะกันครับมีปัญหากันเพิ่นสู้กันในความฝันครับผม
พญานาคสูนให้กัน
แม่นครับในความฝัน
น้องนิวตีเป็นตัวใด
ตีเป็นเก้าสองครับ
เก้าสอง
แล้วก็หัวเป็นหกสอง
กลับหัวก็เป็นหกสอง
ครับแต่งูใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะตีเป็นเจ็ดใช่ไหมครับ
เป็นเจ็ดเป็นเก้า
ตีเป็นเจ็ดเป็นเก้า
ครับ
เป็นเจ็ดเป็นเก้า
ค่ะ
ถ้าใหญ่ก็เป็นเก้า
คือเก่า
ครับ
พญานาคก็เป็นเจ็ดเป็นเก้าคือกัน
แม่น
แต่ว่าเจ็ดเสียน
งูใหญ่เป็นเก้า
ไม่เจ็ดเก้าสองหรอ
แต่ว่าเจ็ดเก้าสองนั่นล่ะเพราะว่าเจ็ดเสียน
เพราะว่าพญานาคเจ็ดเสียน
เนาะสาม
ครับ
ก็ลูกก็แล้วแต่น้องเนี่ยสิแปล
โตไหม แล้วอั่น
ครับเอฟซี
เพราะว่าไปแปลเอาว่าแม่นเพิ่นบ่ได้มาบอกตัวเลขมันมา
ไป อืม
ใช่ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกตัวเลข
ท่านไม่ได้บอกตัวเลข
เอฟ ซี แปลซอยกันนำ
ครับ
ผู้ใดเคยฝันแต่ว่าเจตู่เคยฝันเด้แต่
แต่
ไม่
ว่าเพิ่นสู้กันอยู่เทิงฟ้า
พญานาคเพิ่นสู้ในการเพิ่นสู้กัน
ครับ
อาจสิมีศูนย์นำพู้นแหล้ว
ไม่เคยฝันแบบนี้จักทีจักจักจักคือจักครั้งเลยครับเพิ่งเพิ่งฝันครั้งแรก
ข้อยเคยฝันอยู่แต่ว่าเพิ่นสู้กันอยู่เทิงฟ้าเพิ่นบ่ได้สู้ในน้ำข้อยเลยตีบ่เป็นแต่ว่าข้อยถูกเลขหลายอีหลีงวดนั้น
ครับ อืม เห็นป่ะครับ
ถูกกันนั้นหวยมันฝันแต่โดนแล้วล่ะ
ครับเป็นพญานาคองค์สีแดงก็องค์สีเขียว
กับ กับว่าแน่แต่ว่าอายุน้องนิวก็ยี่สิบหก
อืม
ครับผม
นั่น
ยี่สิบหก
มันก็ตรง
อาจจะ
ย่างยี่สิบเจ็ด
กัน
อาจจะใส่ตัวอายุก็ได้
มันก็ตรงตัวกลับเนาะ ครับก็สามตัวเจ็ดเก้าสองครับแล้วแต่ เอฟซี
ก็แล้วแต่เอฟ
ตีเป็นตัวไหน
ซี จะแปลก็เอาตามที่น้องนิวแปลให้แต่ว่าน้องนิวในฝันน้องนิวน้องนิวฝันว่าจังไดก็ย้ำความฝันอีกรอบ
แล้วแต่ เอฟซี เพิ่นสิตี ย้ำความฝันไหม
ฝันว่าตัวตัวตัวผมนี่ไปยืนอยู่ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าในความฝันมันมีคนมาพูดในหูบอกว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงครับผมแต่ว่ามันแคบๆนะครับผมมันไม่ใช่แม่น้ำใหญ่นะมันเป็นแม่น้ำแค่เนี้ยแล้วข้างๆก็เป็นก้อนหิน
แต่ว่า
เป็นหิน
มีคนไปบอกว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำโขง
นี่พอมีเท่านี้
ครับตรงนี้เป็นแม่น้ำโขง
แต่ว่าตามสายตาที่น้องนิวดูน่ะมันมันไม่เหมือนแม่น้ำโขง
ตัวนี้
ใช่ครับมันเป็นขอบขอบเป็นหินแล้วก็มีพญานาคสู้กันครับผมเป็นพญานาคองค์สีเขียวกับองค์สีแดง
แต่ว่าหนองนั้นมันจะมีโขดหิน
ครับผมมันจะเป็นคลองเล็กๆแล้วข้างๆจะเป็นโขดหิน
ตีได้เก้าสองกับหกสองตัวนี้บ่นิว
หัวเสีย
ครับผมตีได้เก้าสอง
เอาซ้ำนี่ละมันก็ว่าหลายตัว
เก้าสองแต่ว่ากลับหัวก็เป็นหกสอง
ครับผม ก็
ก็ให้ เอฟ ซี แปลเอา
ให้ เอฟ ซี แปลเอาพญานาคเจ็ดเศียร ศูนย์ให้กัน สู้กันอยู่ในน้ำ
ไม่เคยฝันแบบนี้สักทีเลยครับเพิ่งจะฝันนี่แหละเป็นครั้งแรกเลยครับฝันแบบนี้ปกติจะฝันแบบเพื่อนมาบอกเป็นตัวเนาะ แต่ว่าอัน
เจ้าสิได้โชคใหญ่นะ
ครับ พี่ผมยาวก็มาบอกวิทหน้าวิทหลังอยู่ให้ให้หกสองออกหกหนึ่ง มันลดแต้มเพิ่มแต้มครับผมเพื่อนก็เลยไม่มาแล้ววันนี้พี่กับฝันเองงวดก่อนกับฝันเองครับก็เลยถูกถูกนิดหน่อยครับไม่ได้ถูกเยอะแต่พี่สาวถูกเยอะอยู่ ครับ
พี่สาวถูกหลาย
ครับพี่สาวถูกหลาย
เพราะว่าน้องนิวฝันแล้วก็โทรไปบอกพี่สาว
ครับ บอกถูกทั้งบ้านนะครับผม
โอ้
แต่มันก็เป็นเลขอันเนาะมันก็ได้แค่ไม่กี่บาทครับผม
ว่าก่อนที่จะฝันก็มาจุดธูป บอกกล่าวปู่กับย่าให้ไปเข้าฝัน
ครับ
ก็เลยฝันเห็นพญานาคอีหลี
ครับฝันเห็นนี่ลีครับ
แสดงว่าเพิ่นนำไปหาเนาะ
ครับ
น้องนิวตีเป็นตัวใดก่อนน้องนิว
ที่เป็นเก้าสองกับหกสองครับ ก็ไม่เคยฝันแบบนี้สักทีนะครับผมก็ เอฟ ซี ที่เป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูเนาะครับอาจจะ
เพิ่น
เขียน
ตีเป็นเจ็ดสองอะไรอย่างงี้เนาะ
ให้เพิ่นตีเอา
เขียนเราไปเลขค่ะ อ่ะตัวตัวเลขเลยค่ะ
เลขสองเนาะ
กลับกลับไปกลับเอาเด้อพี่น้อง
ครับ
ถ้าบ่กลับก็สิตับแตกคือเพิ่นว่า เก้าสองหกสอง
ฝันดีเนาะฝันเห็น
ฝันเห็นพญานาค
พญานาค ฝันเห็นพญานาค ฝันดีตัวเพิ่นมาให้โชค ค่ะ
พร้อม
ครับ
มันวิทหนาวิทหลังเนาะเลยว่าจะสุ่มกินคนเดียวเงี้ยครับผม
<laughs>
มันจะสุ่มกินคนเดียว
ซุ่มกินผู้เดียว
บัด
ครับ
ว่าซั่น
ซุ่มกินผู้เดียวถืกซ้ำ
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณน้องนิวครับผม
ครับ
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
น้องนิว
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ